จดหมายเหตุกรุงศรี วันนี้เราอยู่กันที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เพื่อมายังหอพระพุทธสิหิงค์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนคร ปูชนียวัตถุสำคัญยิ่ง คู่กับพระบรมธาตุเจดีย์ครับ จากตำนานของพระพุทธสิหิงค์เชื่อว่าพระพุทธสิหิงค์ที่เมืองนคร เป็นองค์ที่รับมาจากประเทศลังกา ตั้งแต่พุทธศักราช เจ็ดร้อย ครับ มีพุทธลักษณะเป็นปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร รูปลักษณ์แบบช่างหลวงนครศรีธรรมราชครับ คือพระวรกายอวบอิ่ม พระพักตร์กลม เม็ดพระศกเป็นก้นหอย พระเกศามาลาทรงดอกบัวตูม ทุกวันสงกรานต์จะอัญเชิญออกมาให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล เดินทางต่อยังสุดแดนตะวันตกจังหวัดตากในตอนต่อไปครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย